สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาบอกวิธีเติมเกมผ่าน Shopee Pay นะครับ ตอนแรกเพื่อนๆก็ไปโหลด Shopee Pay มาก่อนนะครับ นี่นะครับจาก Play Store หรือ App Store ก็ได้นะครับ แล้วก็วิธีการสมัครก็ไม่ยากครับ สมัครเหมือนกับ True Wallet เลยครับ แต่เติมคุ้มกว่านะครับ นี่เลย พอใส่เบอร์โทรศัพท์อะไรปุ๊บมันจะเข้ามาหน้านี้ใช่ไหมครับ ยังใช้ไม่ได้นะครับ ต้องกดที่เติมเงินก่อนนะครับแล้วกดเลือกธนาคารไหนก่อนก็ได้ครับ กดไปเลย แล้วก็มันใช่ยืนยันตัวตนขึ้นมานะครับ แล้วก็ยืนยันตัวตนทำตามขั้นตอนเลยครับ ไม่ยากครับ สแกนหน้าเสร็จก็ถ่ายหน้าบัตรประชาชนหลังบัตรประชาชนนะครับ แล้วก็นั้นทำไปเรื่อยๆครับ มันก็ไม่ยากครับ ง่ายๆเลย พอเพื่อนๆสมัครเสร็จก็พอกดยืนยันตัวตนเสร็จใช่ไหมมันจะให้เรารอครับว่าเราจะยืนยันตัวตนสำเร็จหรือเปล่า ถ้าว่าสำเร็จมันจะขึ้นหน้านี้มาเลยนะครับ มันจะขึ้นแบบนี้ให้เราเลยครับ ถ้าเรากดเข้าไปครั้งต่อไป พอยืนยันตัวตนเสร็จก็ออกกดออกไปก่อนเลยครับ แล้วค่อยเข้ามาเช็คนะครับ สักพัก ถ้าขึ้นแบบนี้ก็มันจะมีข้อความแจ้งเตือนมานะครับ ว่ายืนยันตัวตนสำเร็จนะครับ ถ้ายืนยันตัวตนสำเร็จจะขึ้นอย่างนี้นะครับ ถ้าเข้าครั้งต่อไป เสร็จพอปุ๊บ ก็ไปกดเวลาไปโอนตังก็ใช้เบอร์โทรศัพท์เรานี่แหละครับ โอนตังเหมือน True Wallet ทุกอย่างนะครับ แล้วก็เวลาเติมก็เติมผ่านแอปเติมเกมนะครับ เดี๋ยวไปแอปเติมเกมกันครับ ไปเข้าเว็บเติมเกมกันนะครับ เข้าแอปเติมเกมก็เข้าแอปผ่าน Google Chrome นะครับ Google อะไรไม่รู้ แล้วก็พิมพ์คำว่าเติมเกมนะครับ นี่เลย แล้วก็เข้าอันนี้เลยครับ อันแรกเติมเกม .com นะครับ เข้าไปปุ๊บ อันนี้กดออกไปครับกดผิด แล้วก็เลือกที่ Call of Duty Mobile นะครับ กดปั๊บเข้าไปมันก็จะให้เราใส่เลือกเอานะครับ ว่าของเราเข้า Facebook หรือเข้ากับรหัส Garena นะครับ แล้วเราก็กดเข้าไปเลยนะครับ ใส่รหัสแล้วก็หรือ Facebook ก็ใส่รหัสเข้าไปเลยนะครับปึ๊บพอเข้ามาหน้านี้ก็นี่เลยครับ มันก็จะให้เราเลือกครับว่าเราจะเติมกับอะไรนะครับ ถ้าใครมีแบบซิมอ่ะซิมรายเดือนจ่ายแบบรายเดือนจ่ายบิลนะครับ สแกนจ่ายบิลอ่ะนี่เลยครับ AIS หรือว่า True ก็ได้นะครับซิม True หรือซิม AIS หรือซิม dtac ก็ได้ อันนี้คือจ่ายผ่านซิมนะครับอันข้างล่างนี่เลยนะครับ เติมสูงสุดก็149 บาทต่อครั้งนะครับ ได้โบนัสไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็คือเติมไปก่อนแล้วก็ค่อยไปสแกนจ่ายเอาวันสิ้นเดือนตอนเราจ่ายค่าเน็ตนะครับ จะจ่ายพร้อมกันนะครับ มันจะเอามารวมกันกับค่าเน็ตของเรานะครับ นี่เลยอันที่เราจะทำก็อันแรกเลยนะครับ Shopee Pay นะครับ กดเข้าไปเลย นี่เราก็เลือกนะครับ ว่าเราจะเติมกี่บาท สมมุติเติม 20 บาทก็กดเข้าไปเลย นี่เลยครับ แล้วก็กดทำการชำระเงิน นี่แล้วก็มันจะขึ้นหน้านี้มานะครับ นี่ เราก็เลือกครับ ว่าเรานี่ อันนี้เราก็ติ๊กตรงนี้นะครับ ยอดเงินใน wallet นะครับ นี่เลย พอเติมกับยอดเงินใน wallet ของ Shopee Pay นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีตังค์ตรงนี้มันจะให้กดชำระเงินได้นะครับ ข้างล่างนี้ ผมไม่มีตังค์ครับ เพิ่งเติมไป ก็พอกดชำระเงินปุ๊บ มันก็จะขึ้นไปหน้าให้เราใส่ มันก็จะขึ้นให้เราใส่รหัสของ Shopee Pay นะครับ แล้วก็กดรหัสเสร็จปุ๊บ พอกดรหัสเสร็จปุ๊บก็ พอกดเรากดรหัสเสร็จปุ๊บกดยืนยันปุ๊บก็เสร็จเลยครับ มันก็จะได้ตังค์เลยครับในเกม แค่นี้ครับ ง่ายๆ เติมผ่าน Shopee Pay แล้วได้โบนัสเยอะนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ดูโบนัสครับ 20 บาทก็ได้ 10 บาทแล้วนะครับ ดูถ้าเติม 1,000 นะครับ ได้โบนัสมา 1,080 เลยนะครับ 1,000 บาทได้ 3,240 CP นะครับ โบนัสจุกๆครับ เท่ากันเลยครับกับบัตรการีน่า ก็ลองไปเติมกันดูครับ